EVE คืนฝัน ประพันธ์โดย มารีอา ให้เสียงพากย์โดย กีรติ เจ้าสาว ผู้ชายแปลกหน้า และรองเท้ากีฬาคู่นั้น คุณหนู เสียงนั้นดังไล่หลังมาใกล้เพียงเอื้อมมือคว้า แต่เพียงชั่วกระพริบตาเธอก็ถูกฉุดแขนเข้าไปในซอยเล็กที่มืดและอับ ราวกับโลกทั้งใบหมุนช้า กระทั่งร่างบอบบางชนเข้ากับอกกว้างแข็งแกร่ง และถูกรวบตัวกอดไว้แนบอกเขาทันที จนไม่มีกระทั่งเวลาจะตกใจ เสียงนั่น เธอรู้จัก เสียงขึ้นลำจากอาวุธอันตรายในมือของเขา
ถ้าตามมา
สิ้นเสียงเย็นเยียบปากกระบอกเย็นเฉียบก็ถูกกดลงที่เรือนผมของเธอ ก่อนที่ผู้ชายคนนั้นจะค่อยๆก้าวถอยหลัง พร้อมกับดึงตัวเธอให้เดินตามโดยไร้ข้อแม้
ฉันไม่รับรองความปลอดภัยของคุณหนูของพวกแกนะ